ปักไปแล้วก็กดนะครับปั๊บเป็นไงครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ
Packed in your stack, especially in the back, brother. Wanna thank your mother for a butt like that. You're a shotgun bang. What's up with that thing? I wanna know, how does it hang? Straight up, weight up, hold up, Mr. Lover, like Prince said, you're a sexy mother.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำให้ตัวอักษรนะครับผมมันขึ้นปรากฏอยู่บนหน้าจอนั่นเองนะครับผม หรือโดยการใช้คำสั่ง command block นะครับผม นะครับจะเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมแบบตาม ตอนแรกเลยนะครับผม โอเคก็อย่างแรกเข้าไปที่อันนี้ครับ ช่องแชทแล้วก็ให้พิมพ์ตามผมครับทับ นะครับพิมพ์ slash หรือทับ give แล้วก็เว้น at p นะครับผมแล้วก็พิมพ์ command box นะครับ เดี๋ยว command box นะครับ จะมี command box จะมี อยู่สาม สีครับผมก็คือสีส้มนะครับ หรือแล้วก็สีม่วงสีเขียวนะครับผมมันจะมีแบบรถไฟด้วยนะครับผมก็ นะครับ นั่นแหละเสกมานะครับ เสร็จแล้วก็ เสกมาสิ โอเคเสกมาแล้วครับ นี่ครับ command block แล้วก็ให้วางไปครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมอีกทีหนึ่งนะครับผมพิมพ์ทับแล้วก็ title นะครับ title แล้วก็เว้น at p นะครับผมแล้วก็ title อีกทีนะครับผมแต่ไม่ต้องทับนะครับผมแล้วก็ พิมพ์ไปเลยครับผม จะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะครับ เขียนสมมุติว่า นี่ครับโอเคเสร็จแล้วครับให้กดออกมาเลยครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับเอาอะไรมาก็ได้ครับ สมมติเอา นี่แล้วกันสวิตช์แล้วก็ปักไปแล้วก็กดนะครับปั๊บเป็นไงครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับงอ นะครับผม หรืออยากให้ทำติดต่อกันนะครับผมก็แค่ต้องเตรียม command block นะครับผมแล้วก็ redstone นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ redstone repeater นะครับ เสร็จแล้วก็ต่อกันมานะครับอันนี้ ชึบแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ command block อีกทีหนึ่งนะผมแล้วก็ พิมพ์ไปครับ at p แล้วก็เป็น นะครับประมาณนี้ เนาะแล้วก็กดออก แล้วก็กดไป ปั๊บ ตืดตืดอันนี้มัน เร็วไปต้องเอาช้า ปั๊บปั๊บ แต่มันก็เร็วไปอยู่ดีนะ จ้ะ ก็นั่นแหละครับอยากให้ติดต่อกันก็ทำยาวๆครับ โอเคก็นะครับผม ก็นี่แหละนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากอย่าลืมกด sub ไลค์อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ See you ในคลิปลาก่อน นะ เป็นแบบคำสั่งของเหมือนในคอมเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอน วิธีวาร์ปนะผม โอเคก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ